สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกเช่นเคยนะคะในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี ที่ 19 นะคะสัปดาห์นี้เรายังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องวันแม่นะคะวันนี้เรามารู้จักสัญลักษณ์ของแม่วันแม่นะคะแล้วก็ดอกไม้แล้วก็ธงนะคะสำหรับ เกี่ยวกับวันแม่นะคะ ดอกมะลินะคะเป็นสัญลักษณ์ดอกไม้วันแม่เพราะความหมายของดอกมะลิเนี่ยเปรียบเสมือนความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีให้ลูกนะคะ ธงสัญลักษณ์วันแม่นะคะเป็นธงประจำพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะเป็นธงพื้นสีฟ้า เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 กลางธงนะคะประดับสัญลักษณ์พระนามาภิไธยย่อสกนะคะภายใต้มงกุฎนารีอักษรพระนามาภิไธยย่อสเป็นสีฟ้าเข้มและกเป็นสีขาวนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ให้เด็กๆวาดภาพระบายสีวันแม่ตามจินตนาการ กิจกรรมการอ่านเด็กๆหยิบหนังสืออ่านเก่งพูดดีขึ้นมานะคะแล้วเปิดไปที่หน้า 60 บทที่ 35 นะคะพร้อมที่จะอ่านหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะบโอทบททอีทีไม่เอกที่บทที่ 35 ขอไอไข่ไม่เอกไข่ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ บทที่ 35 ไข่ไข่ คำที่ 1 นะคะ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ปออีงอปิงไม่โทปิ้งไข่ปิ้งขอไอไข่ไม่เอกไข่ตอโอมอตมไม่โทต้มไข่ต้ม ขอไอไข่ไม่เอกไข่ดออาวอดาวไข่ดาวขอไอไข่ไม่เอกไข่ตออุนอตุนไม่จัตวาตุนนะคะไข่ตุนขอไอไข่ไม่เอกไข่คอเอกมอเค็มไข่เค็มขอไอไข่ไม่เอกไข่จอเอียวอเจียวไข่เจียวขอไอไข่ไม่เอกไข่คออะพะลอโอโลไม่โทโลไข่พะโล ขอไอไข่ไม่เอกไข่ยออะดอยัดสอไอใสไม่โทไส้ไข่ยัดไส้ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ลออูกอลูกขอเอยอเขยไข่ลูกเขยขอไอไข่ไม่เอกไข่ยอเอียวอเยียวไม่เอกเยี่ยวโมอามาไม่โทม้าไข่เยี่ยวม้าอ่านเป็นคำนะคะ ไข่ปิ้ง ไข่ต้ม ไข่ดาวไข่ตุ๋นไข่เค็มไข่เจียวไข่พะโล้ไข่ยัดไส้ไข่ลูกเขยไข่เยี่ยวม้า กิจกรรมการเขียนนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาภาษาอังกฤษ 5 ขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้า 35 นะคะ หน้านี้จะเป็นธงนะคะ ธงภาษาอังกฤษว่า flag เป็นธงอาเซียนนะคะคำสั่งบอกให้เด็กๆเขียนคำตามรอยปะและอ่านออกเสียง แล้วระบายสีภาพธงชาติตามที่กำหนดนะคะ ดูคำด้านบนตรงแถบสีชมพูนะคะคำที่ 1 อ่านว่า red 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 สีแดง คำที่ 2 นะคะ blue blue แปลว่าสีน้ำเงิน คำที่ 3 white white แปลว่าสีขาว ระบายสีตามที่กำหนดให้เลยนะคะ ตรงไหนเขียนคำว่า red ก็ระบายด้วยสีแดง เขียนคำว่า blue ก็ระบายด้วยสีน้ำเงิน เขียนคำว่า white ก็ระบายด้วยสีขาวนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลและชั้นด้วยนะคะ ต่อมาเด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาภาษาไทย 5 ขึ้นมา เปิดไปที่หน้า 31 นะคะคำสั่งบอกให้เด็กๆเขียนคำตามแบบและหัดอ่าน ดูคำที่ 1 นะคะ คำที่ 1 อ่านว่า สออีสี ทอเอาเทา สีเทา ลอเอขอเลข กอเอาเกาไม่โทเก้า เลขเก้า ปอเอาเปาไม่เอกเป่า ปออีปีไม่เอกปี เป่าปี พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา กออุงอกุงไม่โทกุ้ง ขอเอาเผา กุ้งเผา ถออุงอถุง ทอเอาเทาไม่โทเท้า ถุงเท้า กอรออะกระ ปอเอาเปาไม่จัตวาเป๋า กระเป๋า ตออนอตอน ชอเอาเชาไม่โทเช้า ตอนเช้า หออัวหัว ขอเอาเขาไม่เอกเข่า หัวเข่า ลอเอาเราไม่เอกเล่า นออีนิ พออานอทาน เล่านิทาน อ่านเป็นคำนะคะ สีเทา เลขเก้า เป่าปี่ ภูเขา กุ้งเผา ถุงเท้า กระเป๋า ตอนเช้า หัวเข่า เล่านิทาน เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกจากบ้านนะคะ